ครับผม ครับผม ฝนตกเลยเนี่ยฝนตก เดินไปตลาดเลย ถนนตลาดฝนตก ตกพำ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  ดู ฝนตกไม่ได้ไปไหนเลยดูท้องฟ้ามืดมนเนี่ย เฮ้ยตกแห้ง ผมเลย ดู ฝนตกเปียกหมดเลยท่านผู้ชม ฝนตกเปียกหมดเลยวันนี้พยากรณ์อากาศนะครับผม พยากรณ์อากาศให้ทุกคนได้รับทราบว่าวันนี้ฝนตกพำพำพำเลย ในหมู่บ้านเนี่ยฝนตกตก ตกเต็มหมดเลย ดูไปดู ฝนตกนั่น ทำไมดีเนี่ย ตลาด
เอาอะไรหนุ่ม
กระเทียม
ฮะ
กระเทียม
กระเทียม
เออ
กีบเล็กกีบใหญ่
กีบเล็กพอ
อ่า
เท่าไหร่
กำบา
พวกเอากีบใหญ่นะน้ำจอ น้ำจอ
กำบา
กำบา เอาเพิ่มอีกถุง กีบใหญ่นะโอเค โอ้ฝนตกแล้ว ตก เย้ ตกโอ้ดูสภาพอากาศแล้วตัว ดูสภาพอากาศไม่ไหวเลยดู ฝนตกเนี่ยทุกคน6 โมงเย็นแล้วน่ะ สภาพอากาศวันนี้นะครับดูฝนตกพรำพรำพรำเลยดู โอ้ไม่ไหวเลยคนเลย ไปไหนไม่ได้เลยวันเนี้ย ฟ้าร้องอย่างนี้น่ากลัว ดู บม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  โอ้ย ดู อากาศเนาะ ผมเลย ตกถนนนี่ อาโบะ ถนนนี่ดู เรียบเช็บดู ดูดีๆด้วย ดีดีดู นี่เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย อากาศเปียกหมดเลย ดู ถนนดิข้างหน้าและข้างหลังเลย โอ้ ฝนตกเลยทำไงดีอ่ะ ตกเลยดู โอเคนะครับก็สภาพอากาศรายงานวันนี้นะครับฝนตกเด้อวันนี้นะตอนนี้นะขอบคุณมากครับผม.